ก็เป็นเบนิกอยตัวเดียวในบ่อนะครับ ดูแผลนะครับ แผลใหญ่เลยนะครับ นะครับ คงต้องเอากรรไกรตัดออกนะครับ เตียพยุงไว้ดิ พยุงไว้นะ ไม่ค่อยถนัดเลย จับไปดิ จับถอยไปหน่อยโอเค โอ้ถึงกระโหลกเลยเตี่ย ถึงกระโหลกเลยอะ ถึงกระโหลกเลยอะ ไม่รู้ไปโดด
เมื่อเช้าไม่ได้สังเกตนะแต่ตะวัน ที่ ผ่านๆมากินอาหาร รู้แล้วคอยดักดูมันอยู่ว่า
ไม่รู้โดดชนอะไรมา
มันจะกินดีไหมตัวเนี้ย เที่ยวตามเพื่อนอยู่
ยกหัวขึ้นหน่อย เห็นนะ
อืม เจ็บหน้าดูละ
โอ้ยน่าสงสาร น่าสงสาร มีการกระโดดออกด้วยนะ
สวัสดีครับ เรามาดูแผลของปลา <coughs> ในวันนี้นะครับ ก็เหมือนจะดีขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่ามีการ มีเนื้อเยื่อนะครับ มาเริ่มเคลือบแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ยานะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับผม
ต้องเช็ดใหม่อีกนะครับ ลื่นนะครับ โอเคนะครับ
หลังจากที่ผมเอาน้ำในบ่อเลี้ยงมาผสมนะครับ ให้เขาชินนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิไปในตัว ก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่ผม ทำการผสมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปปล่อยในบ่อเลี้ยงแล้วนะครับ สังเกตว่าหัวเขายังเป็นแผลอยู่นะครับ แต่ก็ดีขึ้นมากนะครับ ก็ให้เขาไปรักษาต่อในบ่อเลี้ยงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลา ถ้าอาการดีขึ้นก็ค่อยตักขึ้นมาดูแผลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยลงในบ่อเลี้ยงไปก่อน แผลที่หัวเห็นชัดเจนนะครับ ก็คงใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะ หายเป็นปกติ เพราะว่าแผลค่อนข้างจะใหญ่นะครับ